สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคน จัดให้ตามคำขอพี่น้องเอ้ย FC เพิ่นว่าแต่งหน้าให้น้องมิมี่แน่สบายดีปะลุง เฮาสิแต่งหน้ากันบัดเริ่มจากไสก่อน สติ๊กก่อนเนาะ สติ๊กก่อนโลด <laughs> อิ๊ว เลย เริ่มอยากขาว <laughs> จัดให้แล้วเด้อ งามบ่ป้าลุง น้องมี่งามบ่ งามบ่
งามบ่
งาม
งามบ่
ข่อยงามบ่
งามบ่
<laughs> ดูแป้งมาสิเขียนคิ้วให้หน่อยหนึ่ง เขียนคิ้วให้หน่อยหนึ่ง คิ้ว โซเขียนคิ้ว
เจ็บฟันน่ะ ตาหอยนี่อยู่ น่าเจ็บน่ะ เจ็บ งาม ลุง ลุง ลุงงามแท้แบบลุง เจ็บไหมที่ลุงเขาแท้แบบ
เออ ต้นนี้บ่ทันแล้ว นี่ข้างนี้ ข้างนี้อ้าบ่ทันเฮ็ดให้ ดูพ่อนะ งาม
งามละ
เดี๋ยวเว้ย อ่ะ นั่งท่า นั่งท่า นั่งเบิ่ง ป้ายุง ถามป้าลุงก่อน ป้าลุง น้องมี่งามบ่
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
นี่น้องงามบ่ อย่าพาเอาไป บ่สิแต่ในใส่เรียกเบิ่งก่อน เรียกเบิ่งกล้องก่อน นี่เรียกเบิ่งก่อน เรียกเบิ่งดูนี่ เรียกเบิ่ง น้องมี่งามบ่ <laughs> น้องมีงามบ่ปะลุง ทาหน้าข่อย ข่อยนี่แหละ ข่อยอ้างนี่แหละ โดย
งามบ่
เอ้ย แย้มคือนานมาแท้ แฮนแฮน เล่นละบาดนี้ <laughs> อีนางงามอยู่ อีนางงามอยู่
งามบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งดู นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าของดู นี่ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของดู <laughs> พี่น้องจ้า ต่อมื้อวานนี้เนาะ ที่แต่งหน้าให้น้องมี เฮาถ่ายบ่จบแต่ 4 นาที
แต่ความหล่อน้องมอสก็มาฮอด
<laughs> แล้วก็สิมาต่อ
อันนี้ ใหม่บ่
อันนี้มอสไปปากซองเมื่อวานนะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ใจขอบใจ
ก็เลยต่อหลานสาวเนาะ
สบายดีปะลุง
ถ่ายน้องมันบ่จบวานนี้ หมีเมือก่อน ไม่ใช่เฮ้ย มันกระโพดหน้าผากเมือร้านเลย
เป่ามา เป่ามา
ท่านไปนี่
เย้
โอ้ย คนเหลี่ยมเจ้า ก่อนจะเหลี่ยม ขอให้เหลี่ยมๆ เนียนๆ หน่อย เดี๋ยวมันโง่
ยกมาในเผือกให้มันนอน
โอ้
เออ ยังโทรศัพท์สั่งบ่ทันได้ แต่ละมาฮอด
เดือนนี่คือ
น้องเยี่ยมแต่งตัวอยู่ไปใส่มันฮะ
สิไปใส่หนาว
ก็ได้ 85 เหรียญ
หนาว
แม่น
เจ้าเด้
โอ้ย อย่ามาถามนะ หมดเอ้ย แต่ละมื้อละวันถามแต่
229
ยกโป้แถมก้อยให้เลย
ได้เฮ้ยเนาะ
เฮ้ย เจ้าคือบ่ใส่ขาเดียวตอนนั้นน่ะเลย
ขาเดียว
อันมอสเอ้ย เพิ่นใส่สูงอ่านดิบดิบ <laughs> เขาก็สามารถจิ้มแขวนี่
แม่นว่าเพิ่นให้เยี่ยมเพิ่น
เป็นกิ้ว
แม่มีเด้อ สู้หามกิน เห็นมันกินมันคือกัดตัวตัว
ห่อเดี๋ยวน้ำมันนี่ขอลาไปกินลูก ใส่กดติดตาม
ยังมอด
บาย
อย่าลืมพี่น้องเอ้ยค่ะ มาเบิ่ง มาหับส้ม ซ่องน้องสละเนาะ ซ่องน้องมอดนะ โอ้ย คนหับส้มหลายเลย
เอา
น้องเผือกเพิ่นก็นอนอยู่
น้องบีตัวแสบกับมันมาสัมปะลุงเลย เอามา
ว่าหลานชายสิมามัน
ฮะ กินบ่แซ่บ
ได้จงสาลี่ไว้ให้เพิ่นพี่น้อง
เอา
เอาให้วันยังเฮ้ย
กินก็จะกินบ่นะ
โอ้ย ตายแต่ปี ค.ศ.
มีโครงการไปทางใดเอ่ย
ไปบ่
บ่
เขาไปได้ยินเป็นแสนน่ะ
ไปโลดเฮา
ยามหนาวใส่ไปนั่ง คันคั่วเขียดทรายน่ะต้องบรรยากาศฮ้อนๆ มันจั่งนั่งหรืออีหลากอีเลียไปแถว
เออ ดินทราย
ดินทรายหั้นเด้
อันนี้ยามหนาวนั่งลงไปเย็น
โอ้ย เย็นจ้อยๆ อัน
ก็บ่นั่งคักปานนั้น
เจ็บ
ห่วย
เย็นฮอดกระดูก
มันก็เตะเพบแล้วเนี่ย
บ่แถวนั้นน่ะ
มันมีติยะ
เขาไปควยเมื่อวานนี่แหละ บักหลาได้กินเครื่องของควยแบบเดียว
เอามาแล้วไปกิน
เอามาละค้างไว้ให้เขาไปแกง
ที่ชาถ่ายกินอยู่ตีน
โอ้ย เฮาเห็นว่า
หน้าตา
ขี้ร้ายก็บ่ได้กินเขียดเด้อ
เจ้านะเฮ้ย
เขียดทราย โอ้ย บ่ได้กินแต่เกิด
อ่ะ
บ่กล้ากินแล้วแกงกระดูกกระดี่
โอ้ย ข่อยนี่แกงใส่หน่อไม้
เป็นโตยำก็บ่ขาด
แกงใส่หน่อไม้นี่คัก
ก็หมกกับมันปื้อ
เฉพาะจังหน้ายาว มันกินหน้าสั้น เห็นว่าเต้งก็บ่ได้กิน เต้งก็หน้ายาว
หมด หมด หมอย่านมึงเว้าคืน
เห็นบ่ น้องสาวหลากับน้องเยี่ยมคนเขียดทรายกันหน้าสั้น
แม่นติเยี่ยม
น้องมอด เออ เฮาบ่ได้กินเฮาก็หน้ายาว เฮามันพวกกินตั้งแต่มีงา มันเลยหน้ายาว
ถือเขียวเยี่ยมเลยมัน อีเผือกเด้อ มันกินหยังคือหน้าสั่นแท้
ยาว
โอ้ แต่ก็เป็นมีงา
เผือกอันใด
อยู่บ้านโตเอิ้นตั๊กแตนหยัง ตั๊กแตนหยังเฮ้ย โตยาวๆ น่ะ
ตั๊กแตนอีง่าว
คือกันนะ น่ะ ตั๊กแตนอีง่าวมันก็หน้ายาวเนาะ หน้าก็เลย กิน
หมดไต
หน้าสั่น พี่น้องเอ๋ย เบิ่งแน่
หลานสาวสิ
สิไปแล้ว สิได้เสียประกันภัยแล้ว
โพดดอก เสียไปหาก็บ่ทันวิทย์
ว่ากันใหญ่ โอ้ย
ช่ำนี้กะหัวเนาะ
ได้เลย โอ้โห
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
มายังเอ่ย บ่าวไซพี่น้อง มาเล่นบ่าวไซบ่พี่น้อง
มีของดีเหรอ ฮะ โดย
ขอของดีแน่
ของดีก็มีแต่อันนี้เลย
มีญาติเลย
ของดีหยังเด่น
นี่เด้ของดี
หยัง คู่จิ้นบ่ บ่ มันจิ้นบ่ได้ มันคนละรุ่น
มันต้องผู้สาวน้อยกับผู้บ่าวเฒ่า
เออ
มันจิ้นบ่ได้
ผู้บ่าวเฒ่ากับผู้สาววัยทีนบ่ น้อย
<laughs>
คือโตเว้าเมื่อกี้ว่าขอไหว้เธอบ่เอาว่าซั่น บัดนี้คือว่ายิ่งแก่ยิ่งมัน โอ้
เอา
ນີ້ແຫຼະຄົນເປີດປະເດັນແຕ່ລະເທື່ອ <laughs> ໂຕການພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາຍເຊຍວ່າຊັ້ນ.
ສາຍເຊຍ ເປັນຈັ່ງໃດຄູ່ມື້ນີ້? ເປັນຈັ່ງໃດອັນ ອ້າຍມິດ?
ບໍ່
ບໍ່ຮູ້ບໍ່?
ຖາມນີ້ກໍຈະມີທະເລທະໄລອີກ.
ນ້ອງມອດບໍ່ຮູ້ ປ້າລຸງເອີຍ.
ຮູ້ຕົ້ນປາຍສາເຫດ.
ອ້າຍມິດບໍ່ໄດ້ໂທຫຼິ້ນນຳບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ແມ່ນວ່າໂທຫານ້ອງຢ້ຽມ.
ໂທຫາໂຕນັ້ນ.
ບໍ່ ດຽວໂດນອີກລຸງເອີຍ.
ໂດນຫຍັງ? ຕໍ່ໄປກໍຊິໃຫ້ນ້ອງຢ້ຽມເພິ່ນຫາຜູ້ບ່າວເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອງຊາຍຫາໃຫ້ກໍໄດ້.
ນ້ອງຊາຍຫາໃຫ້ ໃຜເຮີ້ຍທີ່ເຫັນດຽວນີ້?
ດຽວເຫັນນັ້ນປະລຸງເອີຍ ຄົນຄວາມຝັນນະປະລຸງເອີຍ.
ຫຍັງນະ?
ຄົນຄວາມຝັນເພິ່ນວ່າມື້ນະ ຝັນມື້ນັ້ນນະວ່າເພິ່ນຕົ້ມໄກ່ສູ່ກິນ.
ຜູ້ບ່າວນະ?
ແມ່ນ ຕົ້ມໄກ່ສູ່ກິນວ່າ ແຊບບໍ່ ຕົ້ມເປັດຕົ້ມໄກ່ຂ້ອຍ ມື້ໜ້າມາກິນອີກເດີ້ເພິ່ນວ່າ.
ຊິເມືອເລີຍ. ເຂົາເຈົ້າມາແລ້ວບໍ່? ໄປກັບໃຜນະ?
ພະຍາຍາມທັກໄປ.
ຮູ້ຈັກຮ້ານບໍ່?
ໂອ້ຍ
ນອນແລ້ວບໍ່? ທີມຂຽດຂາ ອັນຂຽດຫຍັງນະ? ທີມຂຽດຊາຍ ທີມ ອັນນີ້ຂຽດ ທີມຕັກແຕນອີງ່າວ ໜ້າຍາວ ອັນນີ້ພວກໜ້າສັ້ນນີ້ເນາະ.
ຫົວຈະຫາຍໃຈຈົນບໍ່ອອກ.
ອີກກິນກ໋ວຍຕຽວເດ້ເນາະ ເມືອຊື້ກ໋ວຍຕຽວມາກິນເນາະ ຖ່າຍຄລິບ.
ເອີ ອ້າຍບໍ່ຖ່າຍດອກ ຊື້ໄປໂລດ.
ນ້ອງມອດມາສະຫຼົບແປັບ ຜູ້ມີເງິນໜ້ອຍເນາະ ຜູ້ມີຄົນຝາກເງິນມາໃຫ້.
ຫຼ້າຊື້ໃຫ້ກິນ.
ອ້າວ ມີຄົນຊັບແຜດ.
ຊັບແຜດ ອ້າວ ຊິນນະ ຊັບໃຫ້ ຊັບແຜດ.
ຊັບບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ.
ແຍ່ຍາແຝດເວີຍ.
ເອົາສະຫຼາຍ
ຍາແຝດວ່າຊັ້ນ.
ເອົາເສັ້ນຈັດໃຫ້ເລີຍ ເອົາທ່າເດັດໆອີກ.
ທ່າເດັດໆອີກ ຍາຍ ໂດດຄືພໍດີແລ້ວ ພໍດີລະໝຸ່ນ.
ຍັງວ່າຊັບແຜດ ຍັງວ່າ
ໝຸ່ນເລີຍ.
ຈັກອີຫຍັງແລ້ວໝຸ່ນ ສູນພັນໄປເລີຍ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນສະໄປເດີແມນ
ເນາະເອີຍ ບໍ່ແມ່ນສະໄປເດີແມນເດ້ເນາະ. ເອີ ປ້າເພິ່ນ ປ້າລຸງເຂົາກໍຈະວ່າ ນ້ອງມອດໄມ່ມີກາງເກງຂາຍາວເຫຼີ ດຽວປ້າຈະຝາກຕັງໄປໃຫ້ຊື້ນະ ອາກາດໜາວແລ້ວ.
ສັ່ງມາເລີຍຄັບ.
ຫ້ອງສົ່ງບໍ່? ສົ່ງບໍ່ມີ.
บ่มีบ่ลุงนี่
ส่ง ขนาดส่งขายาวก็ยังขาดเนาะ
บ่ ส่งขายาวมีแต่ใส่เกี่ยวข้าว
ใส่เกี่ยวข้าว ไคอยู่คนบ่ได้เกี่ยว สบายสบายเลยพี่น้อง
แค่ให้เพื่อจะ 10 โตนี่แหละ
มันจักสบายบ่ บ่ได้จ้าง
ขายาวเกี่ยวบ่ได้เข้าเนาะ
บ่ได้จ้างคน
ซื้อส่งขายาว เสื้อแขนยาว
ลูกเขาเจ้าเสื้อแขนยาวตัวละ 200 พุ้นใด
เสื้อเกี่ยวข้าว ส่งเกี่ยวข้าว เสื้อเบิดนะ แต่การอันนี้
พาแต่เป็นโสดนี่ผู้บ่าวโทรมาเล่นไลน์บ่
บ่มีจักคน หาคนคุยยังสิบ่มีล่ะ
อ้าว ใช่ว่าผู้บ่าวเฒ่าโทรมาหาเฮา อ้าว
บ่อยากได้ดอกพ่อลุงเอ้ย สาวๆ อันรุ่นผู้ใหญ่
เออ รุ่นผู้ใหญ่แล้ว
แม่น
ประมาณใด ประมาณใดเพิ่นน่ะ
ประมาณ 70-80
ป๊าด มันบ่แม่นรุ่นผู้ใหญ่แล้ว
เฒ่าไปเลย
อันนั้นซ้ำอันรุ่นพ่อใหญ่บ่มอด รุ่นพ่อใหญ่โตเนาะ 70-80 คันบ่กว่าอีก
คนละเฮ้ย นี่เด้ เอาโลด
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 เอาโลดว่าซั่น
ไปแล้วพี่น้อง ขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์
น้องมอดพร้อมลุงไอ้ตีเขา
<laughs> ขอบใจน้องมอดพร้อมที่เข้าคลิปใหม่กับน้องเยี่ยมเนาะ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้ากับช่องน้องสาวหล่า สบายดี